ข้อ 3 นะครับ ถ้ากำหนดให้ Q เท่ากับปริมาณน้ำธัญพืชนะครับ ก็คือตัวสินค้า แล้วก็ MU เท่ากับอัตราประโยชน์หน่วยสุดท้ายนะครับ ข้อใด ถูกที่สุดนะครับ Q MU 1 2 3 4 3 2 1 0 นะครับ ข้อใดถูกสุด เราจะเห็นว่าปริมาณเพิ่มขึ้นทีละหน่วยในขณะที่ MU นั้นหรืออัตราประโยชน์หน่วยสุดท้ายนั้นลดลงนะครับ ลดลงในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆ ข้อ 1 จากตารางข้างต้นนี้เราไม่สามารถหาอัตราประโยชน์รวมในการบริโภค สินค้าก็คือน้ำธัญพืช 4 ขวดได้ ผมสามารถหาได้นะครับ ถ้าเกิดจะหา TU ก็หาได้ ก็ตรงนี้ก็คือ 3 3บวก2เป็น 5 5บวก1เป็น 6 6บวก0ก็คือ 6 TU นั้นสามารถหาได้ดังนั้นข้อกอผิดนะครับ เขาบอกว่าหาไม่ได้นะครับ ข้อขออรรถประโยชน์รวมที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภค น้ำธัญพืช 4 ขวดมีค่าเท่ากับ 0 เขาบอกว่า TU มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ เมื่อดื่มน้ำ 4 ขวด TU มีค่าเท่ากับ 6 ดังนั้นข้อ 2 ก็ผิดอีกนะครับ เขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ 0 แต่คำนวณกันแล้วเนี่ย TU เท่ากับ 6 นะครับ ข้อขอผิด ข้อคออรรถประโยชน์รวมที่ผู้บริโภคได้รับจากการดื่มน้ำ 4 ขวดนั้น มีค่ามากกว่า ที่ได้รับจากขวดที่ 3 อรรถประโยชน์รวมเนี่ยนะครับ ขวดที่ 4 นั้นเขาบอกว่ามีค่ามากกว่าหน่วยที่ 3 เราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีค่ามากกว่านะครับ มันเท่ากัน ดังนั้นข้อคอควายก็ผิดอีกนะครับ ข้ององู เมื่อผู้บริโภคดื่มน้ำธัญพืช 4 ขวด อรรถประโยชน์รวมมีค่าสูงสุด 4 ขวด อรรถประโยชน์รวมมีค่าสูงสุด เนี่ยนะครับจำนวนหน่วย 4 ขวดนั้น TU มีค่าสูงสุด ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าเรารู้ว่า เมื่อ TU มีค่าสูงสุด MU นั้นจะมีค่าเท่ากับ 0 เนี่ยนะครับ ดังนั้น TU มีค่าสูงสุดแน่นอนนะครับ เมื่อบริโภค 4 หน่วยนะครับ แม้มันจะเท่ากันแต่เราก็ดูว่าถ้า MU เท่ากับ 0 เมื่อไหร่ TU มีค่าสูงสุดนะครับ ดังนั้นข้อ 3 นะครับ ตอบข้ององูนะครับ ข้ององูถูก